สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถตู้เบนซ์ Vito 115 CDI ครับ คันนี้เป็นตัวปี 2005 ครับ เครื่องยนต์ดีเซล 2,200 ซีซีนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่ารถคันนี้นะครับสภาพสวยมากๆนะครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำแน่นอน 100% ครับ เดี๋ยวเราไปชมสภาพตัวรถกันเลยครับ ไปครับ นี่นะครับตัวรถของ Mercedes-Benz Vito 115 CDI ปี 2005 ครับ อย่างที่ผมบอกไว้ครับว่าคันนี้ได้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สภาพรถนี่คือสวยเลยนะครับ แต่อาจจะมีตำหนิบ้างเล็กน้อยเดี๋ยวผมจะมาไล่ให้ดูนะครับ แต่ว่าคันนี้เครื่องเกียร์ช่วงล่างพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ แอร์เย็นฉ่ำทั้งคันครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบนะครับ เอาไปใช้งานต่อยาวๆได้เลยนะครับ สภาพตัวสีนะครับก็เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะครับ โครงสร้างทุกอย่างผมจะรับประกันนะครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำแน่นอน 100% นะครับ แต่อาจจะมีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ พวกรอยสะเก็ดหินนะครับ รอยครูดนะครับ แต่อันนี้ขัดออกนะครับ เดี๋ยวจะการขัดให้ครับ ตัวถังได้ตัวถังเดิมๆแน่นอนนะครับ อาจจะมีรอยตามการใช้งานบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่โดยรวมครับเอาไปวิ่งใช้งานยาวๆได้เลยนะครับ ไฟหน้าเขานะก็เป็นไฟหน้าเดิมจากโรงงานนะครับโคมไฟสวยงามนะครับ แต่ก่อนส่งมอบผมจะจัดการขัดไฟหน้าให้ด้วยนะครับ เอาให้ใสๆเลยนะครับ ไฟหน้าคันนี้ติดครบทุกดวงแน่นอนนะครับ กระจังหน้าครับสวยงามโลโก้เบนซ์ตรงกลางใหญ่ๆนะครับ กระจังหน้าไม่มีแตกหักเลยนะครับ อยู่ครบหมดนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับดาวจมตรงฝากระโปรงครับ กันชนด้านหน้าก็สวยงามเช่นกันนะครับ เนียนๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับในส่วนของด้านหน้าตัวรถของเขานะครับ สวยๆเลยนะครับ Vito 115 CDI คันนี้ครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านข้างตัวรถกันต่อนะครับ ผมขอเริ่มที่ล้อและยางเลยนะครับ ล้อและยางคันนี้นะครับ ก็เป็นล้อขนาดขอบ 16 นะครับ รัดคู่กับยาง 225 60 R16 ยางปี 22 นะครับ ยางยัง firm อยู่นะครับ ดอกยางยังเหลืออีกเยอะเลยครับ วิ่งได้อีกยาวๆนะครับ ล้อก็เป็นล้อเดิมเลยนะครับ จากโรงงานครับ ถัดขึ้นมานะครับ ตรงแก้มก็จะมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถบานใหญ่ๆเลยนะครับ วิสัยทัศน์การมองคือเห็นเด่นชัดแน่นอนครับ ด้านบนหลังคาเขานะครับก็จะมี rack ให้ด้วยนะครับ เป็น rack สีดำนะครับ หลังคาไม่มีซีดจางด่างนะครับ หลังคาก็สวยๆแบบนี้ครับ นี่ครับในส่วนของด้านข้างตัวรถวิตโต้คันนี้นะครับ ผมบอกนิดนึงนะครับ ประตูสไลด์คันนี้นะครับเป็นประตูสไลด์แบบ manual นะครับ ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ ข้อดีของ manual คืออะไรครับ ข้อดีของ manual ปัญหาจุกจิกเขาจะไม่ได้เยอะนะครับ ไม่ต้องใช้ระบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ คือใช้งานยาวๆได้เลยนะครับ ไฟท้ายก็เดิมยาวสวยงามแบบนี้นะครับ ไม่มีรอยแตกหักใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไฟท้ายสวยๆเลยนะครับ มาพร้อมกับโลโก้ 115 CDI นะครับ โลโก้เบนซ์นะครับ แล้วก็โลโก้วิตโต้ครับ โลโก้อยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับ แล้วคันนี้ก็จะมีในส่วนของกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ ถอยหลังได้อย่างมั่นใจแน่นอนครับ ด้านบนนะครับก็จะมีในส่วนของไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยแบบนี้นะครับ นี่นะครับด้านท้ายนะครับ ใหญ่โตมากนะครับวิตโต้ เดี๋ยวผมจะเปิดภายในให้ดูนะครับ นี่ครับเปิดขึ้นมานะครับภายในตัวเบาะคันนี้นะครับก็จะเป็นเบาะสีดำทั้งหมดเลยนะครับแต่ผมบอกนิดนึงนะครับคันนี้นะครับถอดเบาะไป1ตำแหน่งนะครับคือเบาะด้านหน้านะครับเขาไปสลับให้เป็นเบาะของคนพิการมานะครับเพราะว่าคันนี้นะครับตอนที่ใช้งานจากเจ้าของเดิมนะครับเป็นคนพิการนั่นเองนะครับก็คือได้เปลี่ยนเบาะมานะครับแต่เบาะเก่านะครับผมมีให้ด้วยนะครับเอาไปได้เลยครับด้านท้ายพรมกระดุมก็ใหญ่ๆแบบนี้นะครับคันนี้ผมยังไม่ได้จัดการนำสปานะครับรถเพิ่ง service กลับมาเสร็จนะครับให้ดูกันก่อนเลยนะครับผมก็มีพรมกระดุมให้ทั้งคันแบบนี้นะครับภายในก็ สวยๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ น็อตนะครับไม่มีร่องรอยของการไขเลยนะครับตัวน็อตสวยงามมากๆครับเม็ดอาร์คครับคมๆกลมๆสวยๆทุกจุดนะครับรถคันนี้นะครับ กล้าการันตีเลยครับได้โครงสร้างเดิมแบบ 100% เต็มเลยนะครับเม็ดอาร์คนะครับเดิมคมกลมสวยอยู่ครบหมดทั้งด้านบนด้านล่างนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับเม็ดอาร์คสวยๆนะครับแล้วก็มีม่านมาให้ด้วยนะครับนี่หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันต่อดีกว่าครับไปครับในส่วนของภายในตัวรถนะครับก็ได้ภายในตัวรถสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับเบาะหนังฝั่งคนนั่งสวยงามนะครับไม่มีฉีกขาดเลยครับฝั่งคนขับก็เช่นกันนะครับสวยๆแบบนี้นะครับหนังไม่มียวบนะครับหนังเนียนๆแบบนี้ครับผม กดลงไปครับฟองน้ำเด้งสู้มือครับ stitching ทุกอย่างเดิมคมกลมสวยหมดเลยนะครับเบาะเนียนมากๆครับแผงข้างประตูก็สวยงามเช่นกันนะครับจะเล่นลายไม้แทรกให้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับพลาสติกทุกอย่างไม่มีแตกหักเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันนิดนึงนะครับโครงสร้างครับ เม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบหมดเลยนะครับไม่มีรอยของการเชื่อมใหม่นะครับรถคันนี้ได้โครงสร้างเดิมแบบ 100% นะครับจะสังเกตง่ายๆเลยนะครับสีตัวโครงสร้างของเขานะครับจะเป็นสีเทาแบบขุ่นๆนะครับจะไม่ใช่สีเหมือนตัวข้างนอกตัวรถนะครับจะเป็นสีเทาแบบเก่าๆเลยนะครับเม็ดอาร์คนะครับก็คมๆสวยๆนะครับภายในโครงสร้างไม่เคยมีการทำใหม่นั่นเองนะครับการันตีครับคันนี้ได้รถเดิม 100% นะครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างเอาไปใช้งานกันแบบยาวๆได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถคันนี้กันเลยดีกว่าครับไปครับเอาละครับเรามาสตาร์ทรถคันนี้กันเลยนะครับกุญแจก็เป็นกุญแจแบบน้ำเต้าแบบนี้นะครับมาฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ นี่ครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับเลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 290,000 กิโลนะครับไมล์ 290,000 บางท่านอาจจะมองว่าเยอะนะครับแต่สำหรับรถปี 2005 ถือว่าวิ่งใช้งานปกติทั่วไปเลยนะครับแล้วรถนะครับผ่านการดูแลรักษามาโดยตลอดนะครับเครื่องปกติเกียร์ปกตินะครับเข้าชิดทุกเกียร์อย่างแน่นอนนะครับช่วงล่างผม service ให้แล้วนะครับเดี๋ยวขึ้นบิลให้ดูนะครับทำไปประมาณเกือบ 20,000 เลยนะครับในส่วนของช่วงล่างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเอาไปใช้งานต่อได้เลยครับ กรอบเรือนไมล์ก็ยังสวยๆแบบนี้นะครับกรอบเรือนไมล์สวยๆเลยนะครับ แดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้าก็สวยๆเช่นกันนะครับด้านบนก็จะมีที่ใส่ของให้เล็กน้อยนะครับถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นช่องแอร์นะครับช่องแอร์ไม่มีฟันหักฟันหลอนะครับแอร์คันนี้ผมกล้าการันตีเย็นฉ่ำทั้งคันแน่นอนครับ แล้วแอร์ของเขานะครับก็เป็นแอร์แบบดิจิตอลด้วยนะครับ นี่มีตัวเลขบอกให้ครับ เย็นฉ่ำๆเลยนะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะครับ ปุ่มเปิดปิดไฟในรถนะครับ ปุ่มล็อกรถ ปุ่มปลดล็อกรถนะครับ ไฟฉุกเฉินนะครับ ปุ่มพวกนี้ใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วถัดลงมาอีกนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอนะครับ คันนี้ไปทำหน้าจอมาใหม่นะครับ สามารถเชื่อมต่อของบลูทูธได้ด้วยนะครับ ฟังเพลงในรถได้เลยนะครับ สะดวกสบายมากๆครับ แล้วที่ผมได้บอกไว้นะครับ เข้าเกียร์ถอยครับ นี่มีกล้องถอยให้ด้วยนะครับ มีเส้นบอกระยะชัดเจนนะครับ แล้วถัดลงมาอีกครับ ในส่วนของคันเกียร์ครับ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 5 สปีดนะครับ หัวเกียร์นะครับ อาจจะมีลอกบ้างนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ผมดูอะไหล่ให้นะครับ จากการเปลี่ยนให้ด้วยครับ ในส่วนของหัวเกียร์นะครับ ถุงเกียร์ไม่มีฉีกขาดนะครับเพราะรถปี 2005 นะครับ หัวเกียร์นี้คือหัวเกียร์เดิมจากโรงงานเลยนะครับ อาจจะมีฉีกขาดออกไปบ้างนะครับ แต่การันตีเลยครับ เกียร์คันนี้เข้าชิดทุกเกียร์ไม่มีกระตุกแน่นอนครับ แล้วถัดมานะครับดูในส่วนของที่เท้าแขนกันครับ ตัวนี้นะครับนั่นก็คือตู้เย็นเลยนะครับ เย็นฉ่ำแน่นอนสามารถแช่น้ำเย็นๆได้เลยนะครับ นี่เปิดมาก็จะเป็นตู้เย็นนะครับ ควบคุมอุณหภูมิได้ที่ด้านหน้าเลยนะครับ ใช้งานได้นะครับผมสะดวกสบายมากๆครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูพวงมาลัยกันนะครับ พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะครับสองฝั่งเลยครับ ด้านบนก็จะเป็นลายไม้นะครับ ยังสวยงามอยู่เลยครับ ด้านล่างก็จะเป็นลายไม้นะครับ หนังไม่มีฉีกขาดนะครับ หนังสวยๆนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ เสา A เสา B ครับ เนียนๆครับ ฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับ เสา A เสา B ก็ยังเนียนๆอยู่นะครับ แล้วคันนี้ครับก็จะมีในส่วนของกล้องมองหน้าแถมมาให้ด้วยนะครับ นี่เอาไปใช้งานต่อยาวๆได้เลยนะครับ แถมกล้องบันทึกหน้าให้ด้วยนะครับ หลักๆด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังตัวรถกันดีกว่าครับ ไปครับ เดี๋ยวเรามาเปิดด้านหลังดูเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ประตูสไลด์เป็นแบบ manual นั่นเองนะครับ ข้อดีของเขานะครับ service ไม่แพงนะครับ ดูแลง่ายไม่จุกจิกนะครับ โครงสร้างดูได้เลยนะครับ โครงสร้างเดิมจากโรงงานทุกจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ กลมสวยแบบนี้เลยครับทั้งสองฝั่งครับ ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปนั่งกันให้ดูนะครับ นี่ครับ นั่งสบายมากๆนะครับ ขาผมเหลืออีกเยอะเลยนะครับ ข้างหน้าคือกว้างมากครับ แล้วเบาะคู่หน้านะครับ ก็เป็นเบาะปรับแบบไฟฟ้านะครับ เบาะตัวนี้นะครับจะเป็นที่นั่งไว้สำหรับคนพิการนะครับ แต่ก็ใช้งานได้นะครับ เป็นไฟฟ้าเช่นกันนะครับ ปรับได้ทั้งหมดเลยนะครับ ผมมีเบาะแบบนี้ให้อีกหนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนใช้งานได้เลยนะครับ ช่องแอร์นะครับ อยู่ครบหมดนะครับ นี่ช่องแอร์สวยๆนะครับ แอร์คันนี้นะครับ เย็นฉ่ำทั้งคันแน่นอนนะครับ สามารถปรับพัดลมได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วหลังคานะครับ ก็จะมีในส่วนของไฟ ambient light มาให้ด้วยนะครับ นี่ มีไฟ ambient light ทั่วทิศเลยนะครับ วิธีการเปิดปิดก็ปิดตรงนี้ได้ครับ ไฟ ambient light นะครับ เบาะนั่งด้านหลังนะครับ ก็สวยๆเลยนะครับ เบาะหนังก็ยังเนียนๆแบบนี้นะครับ ด้านหลังครับ เบาะไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ ในส่วนของด้านหลังครับ ด้านหน้าก็เช่นกันนะครับ เบาะหนังใหญ่ ๆ เลยนะครับ ไม่มีฉีกขาดสามารถปรับไฟฟ้าได้ที่ตรงนี้นะครับ เบาะตัวนี้ก็ปรับไฟฟ้าได้เช่นกันนะครับ หลักๆ ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นั่งสบายมากๆ วิ่งทางไกลไม่มีเมื่อยแน่นอนนะครับ หลับได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อดีกว่าครับ ไปครับ นี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2,200 ซีซีดีเซลนะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 160 กว่าม้าเลยนะครับ อัตราการบริโภคอยู่ประมาณ 16-17 กิโลลิตรทำได้สบายๆครับ ถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ ห้องเครื่องก็แห้งๆแบบนี้นะครับ ไม่มีเยอะไม่มีซึมเลยนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ห้องเครื่องแห้งๆครับ โครงสร้างนะครับก็เป็นโครงสร้างเดิมนะครับ ตัวน็อตไม่มีร่องรอยของการไขเลยนะครับ ในส่วนของโครงสร้างครับคานหน้าก็เป็นคานหน้าเดิมจากโรงงานนะครับ สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับ ฝั่งด้านซ้ายก็สวยเดิมเช่นกันนะครับ นี่ครับดูได้เลยครับ ฝั่งด้านซ้ายสวยเดิมครับ แผ่นกันความร้อนนะครับ ยังอยู่ในสภาพที่ดีมากเลยนะครับ รถปี 2005 บางคันนะครับ หลุดลุ่ยแล้วนะครับ แต่คันนี้นะครับยังอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปทดลองการขับขี่คันนี้กันเลยดีกว่าครับ ไปครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาทดลองการขับวิโต้คันนี้กันเลยนะครับ ไปครับ ดูรอบเครื่องรอบเกียร์ก่อนนะครับ ทุกคลิปนะครับ ผมจะให้ดูรอบเครื่องรอบเกียร์ก่อนเลยนะครับ ดูว่ามีอาการกระตุกหรือกระชากไหมนะครับ เกียร์เข้าชิดทุกเกียร์อย่างแน่นอนนะครับ ขับไปวิ่งทางไกลได้สบายใจหายห่วงครับ กดก็มานะครับ กดมาเลยครับ ช่วงล่าง firm ๆครับคันนี้ครับ เพราะว่าคันนี้ผมได้ service ช่วงล่างมาประมาณเกือบ 20,000 เลยนะครับ เดี๋ยวมีบิลขึ้นให้ดูครับ service ให้แล้วครับ แล้วอัตราเร่งของเขานะครับ ก็ดีมากๆนะครับ มาครับลองเร่งดูครับนี่ครับกระแทกคันเร่งเลยครับ แป๊บเดียวนะครับล้อแล้วนะครับวิโต้นะครับ รถน้ำหนักค่อนข้างเยอะครับ แต่แรงม้าเขาไม่ธรรมดานะครับ160 กว่าม้าเลยนะครับ ไฟเลี้ยวทุกอย่างนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาครับ ไปกันต่อครับ ยาวๆครับผม ยืนพื้น100 120 สบายๆนะครับ เกียร์เปลี่ยนชิดทุกเกียร์นะครับ ตัวรถค่อนข้าง firm ครับ เบรกก็ยังหนาๆนะครับผ้าเบรกหนาๆเลยครับ เดินความเร็วมันประมาณ 80 นะครับ 3 2 1 เบรกให้ดูครับ นี่ครับ ดูครับ แป๊บเดียวนะครับ ลดลงเหลือ 40 เลยนะครับ ผ้าเบรกหนาๆเลยครับ เอาไปใช้งานต่อแบบยาวๆได้เลยนะครับสำหรับวิโต้คันนี้ครับ คุ้มๆครับ ตัวรถค่อนข้างแจ๋วค่อนข้าง firm ครับ เครื่องเกียร์ปกติครับ ช่วงล่างเก็บมาให้แล้วนะครับ เกือบ 20,000 มีบิลให้ดูครับ แล้วเสียงเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เสียงเขาก็ไม่ได้ดังจนเกินไปด้วยนะครับ นั่งภายในห้องโดยสารก็คือแทบไม่รู้สึกเลยนะครับ ว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับ เก็บเสียงค่อนข้างดีครับ แล้วข้อดีของวิโต้ที่ผมชอบมากๆนะครับ คือกระจกของเขานะครับ นี่ครับกระจกเขาครับค่อนข้างบานใหญ่เลยนะครับ วิสัยทัศน์การมองคือดีเยี่ยมครับขับขี่ง่ายครับ เดินทางใกล้ทางไกลหายห่วงครับ นี่ครับผม kick down ให้ดูเลยนะครับ เหยียบกันให้ดูเลยนะครับ ไม่มีกั๊กอย่างแน่นอนครับ เอาไปใช้งานต่อยาวๆได้เลยครับสำหรับวิโต้คันนี้ครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของวิโต้ครับ แล้วเดี๋ยวเราไปฟังราคากันดีกว่าครับ ว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ครับไปเลยครับ
ในส่วนของราคานะครับคันนี้นะครับผมขอขายอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้นะครับส่งให้ฟรีทั่วไทยเลยนะครับ
ได้ตัวรถพร้อมใช้งานแบบนี้นะครับ คุ้มค่ามากๆแล้วนะครับสำหรับ Vito 115 CDI ได้เครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะครับ ไม่ถึง 300,000นะครับ ราคาเพียง 299,000 บาทเท่านั้นนะครับ ได้ทั้งตู้เย็นนะครับ ไฟ ambient light แล้วก็ในส่วนของเบาะด้วยนะครับ ช่วงล่างผมก็สวิตช์ให้แล้วนะครับ เครื่องเกียร์ทุกอย่างปกติครับ ราคานี้ถือว่าสุดคุ้มแล้วครับ แล้วบริการหลังการขายนะครับ ถ้าอยากได้อะไรตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถบอกได้เลยนะครับ ทางผมนะครับ service กับ Mercedes-Benz อยู่แล้วนะครับ มีอะไหล่ spare ให้ทุกอย่างเลยนะครับ ยังไงวันนี้นะครับผมก็ต้องขอฝากเจ้า Mercedes-Benz Vito 115 CDI คันนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ